บรั่นดีติดท็อปอันดับแปดของชนิดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งมีคะแนนรวมจากราคา รสชาติ ความรุนแรง และประโยชน์ต่อสุขภาพรวมแล้วอยู่ที่ ยี่สิบหก จาก ห้าสิบ
บรั่นดีคือเครื่องดื่มที่ผลิตโดยการกลั่นไวน์ บรั่นดีโดยทั่วไปมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สามสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ มักจะเป็นเครื่องดื่มหลังอาหารค่ำ จะมีการบ่มในถังไม้ บรั่นดีชนิดมีสีและไม่มีสี นอกจากนี้บรั่นดียังหมายถึงเหล้าที่ได้จากการกลั่นของกากหรือบดหรือไวน์ผลไม้ สายพันธุ์ของบรั่นดีสามารถพบได้โดยทั่วโลก ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือ คอนญัก จากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศส
บรั่นดีเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ได้จากการกลั่นของการหมักน้ำผลไม้ต่างๆ หรือไวน์ต่างๆ เช่น องุ่น แอปเปิ้ล แต่เมื่อผลิตจากผลไม้อื่นก็จะเรียกชื่อตามผลไม้นั้นๆ แต่ถ้าผลิตจากองุ่นก็จะเรียกบรั่นดี กรรมวิธีการผลิตโดยการหมักน้ำองุ่นแล้วนำมาต้มกลั่นแล้วนำไปบ่มต่อในถังโอ๊ค บางตัวเมื่อบ่มเกิน ห้าสิบ ปีขึ้นไปจะมีแอลกอฮอล์ลดลงต่ำกว่า สี่สิบ ดีกรี และเมื่อบรรจุขวดก็จะมีแอลกอฮอล์เพียง สามสิบหก ดีกรี อันจะทำให้บรั่นดีนั้นมีความพิเศษเฉพาะและมีความสุขุมนุ่มนวลจากการเก็บบ่มอันยาวนานนั่นเอง